สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ 11 ธันวาคม 2567 ค่ะ มื้อนี้นะคะแม่หมูก็จะพาท่านผู้ชมนะคะ เดินทางมาหาพระอาจารย์วัดป่านะคะ จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาติดตามรับชมทางเลขธูปพระอาจารย์วัดป่า งวดวันที่ 16 ธันวาคม 2567 ค่ะ พระอาจารย์ว่าพระอาจารย์จะจุดธูปวันพระนะคะ อยู่ที่กุฏิเฮียนนะคะคุณผู้ชม พระอาจารย์จุดแล้วนะคะ ไปเบิ่งน้ำกันว่างวดนี้จะได้ตัวใดนะคะ งวดวันที่ 16 ธันวาคม 2567 ค่ะ
นมัสการครับพระอาจารย์
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
สาธุสาธุ
ครับผม
จุดธูปแล้วบ่าวเฒ่า
จุดธูปแล้ว
อือฮะ ได้ตัวเดียวกันเลย
อ้าว
เนี่ยได้ตัวนี้เลย
จุดธูปที่
กุฏิเฮียนหนึ่ง
กุฏิเฮียนนะครับกุฏินี้เป็นกุฏิ ไม่มีพระอยู่
ไม่มีพระอยู่
ไม่มีพระอยู่ งวดนั้นก็เข้านะ
ใช่
งวดเข้างวดไหนนะพระอาจารย์
งวด56
56
56แล้วก็21
21ก็เข้าตรงๆ
ใช่
<coughs> เอานะครับงวดนี้5ได้ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่
จุดธูปแล้ว เมื่อวานนี้เจ้าลอตเตอรี่มา หา91ไม่มีเลย
อ๋อค่ะ
91 94ไม่มีเลย
941นะครับ อันนี้
นี่ ได้ลอตเตอรี่46
ครับ
46 4 3ใบ64ใบหนึ่ง
46 46นี่เป็นชุดที่พระอาจารย์เน้นให้ต่องวด
ใช่ใช่ อันนี้ลอตเตอรี่ใบนี้คู่นี้เลขฝัน
เลขฝัน
อายุตัวเอง
ครับ
เนี่ย
51นี่ก็ตรงกับชุดที่พระอาจารย์ให้ต่องวดนั่นเนี่ย
ใช่ใช่ เดี๋ยวจะเล่าความฝันให้ฟัง
อ๋อเอาเดี๋ยวค่อยให้พระอาจารย์เขียนให้
มาเอา
เลข เดี๋ยวให้พระอาจารย์เล่าความฝันให้ฟังก่อน
ฝันพอแต่บ่าวเฒ่ามาทำไอ้นี่เสร็จ
ครับ
แล้วก็ ไปนอนฝัน
ครับ
ฝันว่าโทษนะ
ครับ
หนอนอะเจาะเท้าตรงเนี้ย
อืม
ฝันว่าหนอนเจาะเท้า
หนอนเจาะเท้าแล้วเท้าเนี่ยเป็นรูเลย
ครับผม
เป็นรูแล้วตอนเนี้ยไปเอาครีมมาคีบหนอนออก
ครับ
ตัวหนึ่งได้แค่ตัวเดียวแต่มันตัวโตนะ
ครับผม
ได้อีกตัวแต่อีกหลายๆตัวยังอยู่ในนี้อยู่เลย
อืม
แล้วก็เลยสะดุ้งตื่นในความกลัว
ครับ
สะดุ้งตื่นมาช่วงตี 4พอดี ก็เลยก็ไม่ได้ฝันอะไรก็เลยมาตีความฝันตัวเองบอกว่าจะซื้ออายุตัวเอง
ครับ
อายุตัวเองอ่ะ51
อ๋อฝันว่าหนอนเจาะเท้า
ใช่ แต่ไม่รู้คนอื่นเขาจะตียังไงนะ
ครับ
แต่ฉันว่าฉันมาตีความหมายของฉันเองว่าเอาซื้ออายุตัวเองนี่แหละ
เสืออายุ ก็เลยได้51
ได้51
อันนี้ชุดที่พระอาจารย์ให้ต่องวด
ใช่
ท่านผู้ชม นะครับชุดที่พระอาจารย์ให้ต่องวดนะครับ อันนั้นเลขธูป
นี่เลขธูป เลขธูปกลับมาตรงกับตัวนี้ นี่แต่ไม่ได้เขียน3ตัวให้
โอ้ตัวนี้เลย เลขทูป941
ใช่
อันนี้ที่พระอาจารย์ให้ตรงงวด490
ใช่
946 750พระอาจารย์เน้นให้2ตัวมี94 46 91
ใช่
79 75 15อันนี้46ที่พระอาจารย์ได้ลอตเตอรี่ ชุดที่พระอาจารย์ให้ตรงงวดพระอาจารย์ก็เน้นชุดนี้เลย
ใช่
แล้วก็51ก็ตรงกับ ที่พระอาจารย์ตีความฝัน
ใช่ที่ความฝัน
ตีเอาอายุ
อายุตัวเอง
ฝันว่านอนเจาะเท้า
นอนเจาะเท้า
นะพระอาจารย์กัน
กัน0 50
50 กับ90นะครับ
ใช่
เน้นๆเลย46กับ 94ครับ
ใช่ แต่เมื่อวานนี้เจ้าลอตเตอรี่มาน่ะ991ไม่มี
ครับ
94ไม่มี
ครับ
ได้แต่46
ครับ เอา นะครับให้พระอาจารย์ เขียนเลขธูปให้นี่ก็ได้พระอาจารย์ เลขธูปกับเลขฝันได้ไหมพระอาจารย์หรือยังไง
ใช่ใช่ใช่
พระอาจารย์จุดที่กุฏิเฮียนท่านผู้ชมนี่ นี่ครับผม941โอ้เห็นชัดงวดนี้ นะครับ
เลขฝันเอาอย่างนี้เลย51เลยตัวเดียว
ตัวเดียวใช่ไหมครับผม อาจารย์เขียนให้ผมหน่อยพระอาจารย์
เดี๋ยว
เลขทูบนี้ก็ตรงกับชุดที่ให้นะพระอาจารย์เนาะ
ใช่ใช่
มีเพิ่มแค่41เน้นตัวไหนพระอาจารย์ เน้น
เน้นๆเลยนะ
ครับ
เนี่ยฉันเอาเลขทูบนะฉันชอบตัวนี้มากเนี่ย แต่เมื่อวานนี้หาซื้อลอตเตอรี่ไม่ได้อันนี้เนี่ยแล้วก็ได้ลอตเตอรี่คู่นี้
ครับ ครับเอาท่านผู้ชม เอาหาผู้ใดมักก็จะได้ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ นะครับท่านผู้ชม พระอาจารย์วัดป่านี่ครับ เลขธูปก็ตรงกัน 9491 นะครับ มีเพิ่มขึ้นมาแค่
ใช่
41 นะครับ อันนี้เลขธูปที่พระอาจารย์จุดคือจุดวันไหนนะพระอาจารย์
วันพระ
วันพระวันที่
ตอนค่ำเลยวันที่8ใช่
8 จุดวันพระวันที่ 8 อันนี้ฝันวันไหนพระอาจารย์
ฝันหลังจากเบาเท่าไปน่ะ
โอ้วันที่ผมมาพระอาจารย์ต่องวด
ต่องวดเลย
โอ้
จนแบบสะดุ้งตื่นว่ากลัว เราไม่เคยแบบเจออย่างนี้สักทีอ่ะ
ผมว่าตัวนี้นะพระอาจารย์นี่ตรงกันนี่94นี่
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะบ่าวเท่าแต่เมื่อวานนี้ตั้งใจว่าจะซื้อลอตเตอรี่น่ะ94มันไม่มี
อัน
49ก็ไม่มี
ก็ได้46
ได้46
อาจารย์ได้46 46ก็ชุดพระอาจารย์เน้นเลยนะ
ใช่
46เอาก็ตรงกับฝันเบาเท่าด้วยนะเนี่ย
แล้ว พระใหม่ ทีแรกมันมีอยู่7ใบพระใหม่บอกหลวงพี่ผมขอแบ่งซะ3ใบ
ตัวไหน46เนี่ย
46
โอ้ พระใหม่เอาพระสึกไปแล้วไหม
อีกองค์นึง
อีกองค์หนึ่ง อันนี้นะครับพระอาจารย์ความฝัน51 51ก็ตรงอยู่กับชุด15อยู่ในชุดสูตรนี่นะพระอาจารย์นะ
ใช่ ใช่ใช่
กันมี50กับ90ท่านผู้ชม
ใช่
นะครับพระอาจารย์เน้นที่94กับ46นะครับตรงกันเลข94นะครับเอาเป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่ด้วยท่านผู้ชมเด้อนะครับถ้าผู้ใดมัก นะถ้าผู้ใดมักเลขธูปพระอาจารย์ก็94 41 91เลขฝันหาหนึ่งตรงกัน
นะ
ตรงกันนะพระอาจารย์เนาะ
ถ้าใครชอบ05 50ก็เอาจัดไป
90ก็ติดไว้
ติดไว้
3ตัวเน้นที่490
ยังเหมือนเดิม ยังเหมือนเดิมอยู่
แต่ไม่ได้เน้น946ครับพระอาจารย์946นี่ก็
ยังมันก็สวยนะ
ครับผม
แต่ว่าถ้าเราเน้นไปหลายตัวแล้วเดี๋ยว FC จะว่าเอาเน้นแค่ตัวเดียวก็พอ
ครับ เอานะครับท่านผู้ชมเลขธูปพระอาจารย์ก็ให้มาแล้วนะครับ เลขธูปให้มาแล้วจุดได้มาแล้ว เลขธูปกับเขามาหลายงวดอยู่ด้วยท่านผู้ชมเด้อนะครับเลขธูปนี่ก็ถือว่าแม่น
แต่งวดที่แล้วไม่ได้อยู่
งวดที่แล้วไม่ได้อยู่พระอาจารย์ก็เลยไม่ได้จุดให้
งวดที่แล้วไปรับใบประกาศ
งวด 21นี้ก็มาตรงๆนะพระอาจารย์เนาะเลขธูปที่กุฏิ
ใช่ถูก
ท่านผู้ชมเลขสูตรของพระอาจารย์นี่ในสูตรก็ถือว่าเดินดีนะครับสูตรในตารางในงวดที่แล้วก็มี16
16แต่ไม่ได้จับให้
งวดที่แล้วอันนี้ของงวดนี้ก็มี16อีก
ใช่ อันนี้งวดนี้ก็เลยไม่ได้จับ
ครับ
แต่15
จับแต่15นะครับ
กับ 14ไม่ได้จับให้
พระอาจารย์ก็ฝันนะครับหลังจากมาหาพระอาจารย์ต่องวด
ใช่
วันนั้นที่ผมมา
ใช่ใช่
พระอาจารย์ฝันว่าหนอนเจาะเท้า
นอนเจาะเท้า ก็เลยไปเอาครีมมาหนีบออกมาได้ตัวหนึ่งตัวโตมาก
ครับ
บอกอยู่ข้างในเท้าอีกจนแบบกลัวจนสะดุ้งตื่นอ่ะขนลุกอ่ะ
ครับ หนอนก็เป็น1เท้าก็เป็น5นะ ก็ 15นะพระอาจารย์เนาะ
ก็แน่ไง ใช่
ปู่ใหญ่ไม่บอกตัวไหนแล้วงวดนี้
ปู่ใหญ่ ปู่ ลืมพูดไป
ครับ
ปู่ใหญ่บอก 91
91 โอ้ ปู่ใหญ่ก็บอกก็ตรงกับเลขธูปเลยนะ
ใช่
เออ ตรงกันเลยนะท่านผู้ชม
วันนั้นปู่ใหญ่ออกไปธุระที่สว่าง ปู่ใหญ่บอกว่าจะไปซื้อลอตเตอรี่
91 91 โอ้ ปู่ใหญ่บอกตัวนี้
ใช่ ปู่ใหญ่
91 ท่านผู้ชม ลองเบิ่งนะครับ แต่ว่าปู่ใหญ่บอกนี่ ถ้าได้บอกแล้วก็แม่นเด้ แต่มีงวดบ่แม่นก็มี
ใช่
นะครับ ถ้าได้บอกแล้วงวดเข้าก็มี แต่ปู่ใหญ่บ่หลายตัว
ตัวเดียว
จะบอกทีละคู่ตัวเดียว
ตัวเดียว
งวดนี้บอก 91
91
91 เอานะครับท่านผู้ชม 91 ก็อยู่ในชุดนี้ ตรงกับเลขธูปพร้อม ตรงที่ชุดพระอาจารย์เน้นเลขธูปนำ พระอาจารย์เน้น 91 นะครับ ถ้า 94 ก็เน้นในชุด 94 กับ 46 นะครับ ในชุดมี 94 46 91 79 75 15 ตัวกันคือ 50 กับ 90 เน้นที่ 94 กับ 46
ถ้าใครชอบชุดนี้ก็จัดไป
สามตัว 490 946 750 เน้นที่ 490 นะครับ เลขธูป 94 41 91 พระอาจารย์เน้นที่ 91 ปู่ใหญ่ก็บอกมา 91 ก็ตรงกับในชุด 91 นะครับ เลขฝัน 51 นะครับผม
ใช่ ตัวเดียวเลย
เอานะครับ บ่าวเฒ่ากราบขอบบุญขอบคุณพระอาจารย์
อ้าว สาธุ เอฟซี ขอให้ถูกหวยรับโชคปีใหม่เด้อ
ครับ สาธุนะครับ ขอบคุณเอฟซี ท่านผู้ชมครับ
พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ